เยอะแยะนะไปถอยเนาะต้นต้นทุเรียนค่ะนะมันลมแบบนี้เนาะนะคะต้นทุเรียนลมมดชิดด้บอกตอวหน้าเอาอะไรมีคอนเทมต้นแดงดีเสียวกำให้เลียหน้าเพราะท่านผิวดำเบิดไปของการอายกระเจ้าเป็นสาวแหลบบ้านนาเป็นสาวแหลบบ้านนาเนี่ยต้นทุเรียนแถวนี้เนาะทุกคนอาจจะเห็นเนาะหญ่าเต็มเลยอาทิตย์เดียวเนาะสซนดี่กะซีมาถางหย่ามามันลกหญ่า ลกบอลทีสิปลูกอันสาลีก่อนเนาะสบายดีทุกคนเราจะมาปลูกกันเนาะปลูกอะไรก่อนสิมอน เ็เป็นระบบระเบียบทุกคเนเล่นเอาเป็นต้นนีาา้ไีแล้วในกระต่ายมีอีกไหมยูพู้เห็นมันหกโทษกันเลยว่ามาปลูกนี่ตัวนี้เป็นสารีเหลืองเนาะเดี๋ยวมาตามก่อนปลูกสารีเหลืองนี่ลายๆสารีลำเพิงเนาะสนนีเสี๊ยาไปเดตามสารีข่ายเนาะเน้นปลูกตัวนี้แหละแต่ว่าตัวสีม่วงหันกะ ก็มักอยู่กระแทบอยู่แต่บาต้านกระเทนหนาเนาะกระซิ่องปนอันน้ำสาลีสีม่วงล้องเบืองร้องเฮ็ดน้ำสาลีสีม่วงน่าจะแซบมันก็จะเป็นน้ำสาลีที่แปลกใหม่เนาะสบายดีทุกคนมาพบกับซันนี่ในซ่องซันนี่ชาแนลมื้อนี้อันเฮาเกี่ยมโตว่าสิีมาเฮ็ดอันเกี่ยมเฮ็ดอันตูบเนาะแต่ว่าอีพีนี้เนาะซันนี่สิพาทุกคนมาเก็บหมกตองเนาะหมาตองเฮา,าสุกแล้วฝนตกแล้วมันหล่นเนาะหล่นเต็มพื้นดินเลยค่ะกรสิมาเก็บ เก็บมาต้องไว้ไปตำกินเนาะแล้วกะ็อ่าสันนีสซีมาทางญ้านอบอนสวนหั่นแล้วกะ็สซีมาปลูกสาลีซึ่งว่าเขาสร้างสาลีมาเนาะจะมีสาลีม่วงแล้วกะ็ม่วงกลนขาวแลวกะ็สาลีน้ำผึ้งเนาะเขาเขาซิมาปลูกมือนี้เนาะแต่ว่ามือนี้เกี่ยมโตมาเอาถุงมือเอาอีหยังมาเรียบร้อยเนะาะแต่ว่า,า<ๆ>เฮาซีมาเก็บหมากตองก่อนแล้วจึงสี่ไปไปทางญ้าหมากตองนี่บางนวยมันกะ มันก็นจะจะสุกแล้วนะบางนวยกันยังดิบอยู่ใหญ่่เอามะกรองไว้หนีเมทรอยเมื่อนี้เม,ทอ,ม,เมทอยมาสวนนําทักทายในเมทอยอเ <c oughs> นี่ยหมาก็ให้อนะีกแล้วเก็บอันนี้ก่อนเก็บปาไใ้ช่วงนี้เนี่ยจะเจ้าเข้ามาบ่าด้เนาะทำหนาหนถทาลุแบบนี้นะมันจะบ่เลือดแทุกคนดามือ ันเหลือเนาะมันเหลือให้เฮาเพราะว่ากะเราเข่ามาบ่อได้เขามีขั้วแล้วเขาก็เลยมาได้มักตองมากินเนาะแต่สิเก็บมักตองก้อนเก็บมักตองแล้วแล้วก็สิญย่ายุ้นมาพี่นะเพราะว่าก้องต้นมักตองนี่มันคมข้าวเหนข้าวเหนียวยงไงเหร่ถอยโอ้โหเขาเก็บบุกี้สุดใหญ่ป้าลูกหลายๆได้นี่แล้วเขาจึงไปคัดเอาอยู่เฮือนเนาะ เอาไปเธอแล้วนี่กะเอาไปกินยุห้องการนะเบิดอันนี้สซนนี้ก็สิเอาไปกินยุห้องการคือกันเอาแต่นวยดีๆได้โตเพื่อนๆเ่เ่นเานดะ้โตเป็นนอนบ่เอาอันนี้บ่ดีแล้วเอาที่เอากล่องไว้นี่แล้วสซนดี้จะเอาอันนี้จะตามมาใส่นวยสูกหลายแล้วได้ทุกคนอันนี้อันนี้เอาอ่าเปเ่าแต่มันมีอันนี้แหละ้ พอแล้วทุกคนได้หลายละไม่เอาม่สิญญาให้ลถมานน่แล้วสิเป็นทางยาเนาะแล้วคนหลายบออันนี้มันสุกแล้วเหลืองปิ๊บนบี่อันนี้ภาษาไทยเอินว่ากระทน้อนภาษาลาวเอินว่าหมักตองกระท้อนต้องสุกแล้วตัวใดนวยขี้ขขไล่บอสิี้ไล่บอสใครอยากกินบ้าได้ยเยอะแยะน่าไม่ถอยเนาะ เดี๋ยวไปทางาาหญ้ากวันนี้เสารนี้สิไปทางหญ้าได้สซีไซทงมือเนี่ยมาไปทางหญ้าสิไปปลูกต้นสาสสลีแซ่บๆท้าทุกคนต้นทุรเรียนค่ะนะมันล้มแบบนี้เนาะนะคะต้นทุนเรียนล้มหม,ม,มดสิได้บอกตัวมาเอาไว้นี่บางเทกต้นแรงนี่สิเอา,ากลับให้เครื่องเขากระหลายเว้ยมือน,นี่นะมันเยตา่ะ อู้ไปมันท่นเป็นเด็ซี่มันยุ่โคมโคลเสียดายเชี่ยให้บ้าโตได้หนินะให้บ้าโตหรือปูกได้หนินะนับำต้นก่อนมีคนรักเอาแล้วบ่เมื่อนั้นมี้สิบเอ็ดเออสาวเอ็ดต้นสาวเอ็ดมีคนรักเอาสิบอกคนรักเต็มต้นยาวๆแล้วเัาเจ้าก็เห็นียน ้ไปล้วสูงแบบนี้ีแล้วบออนนี้มันล้มเยอนะฝนตกแล้วคนกะมาเอาฟ้าลมโอ้ยเขาจะเหตลยงี่ไมนาเนต้นกะเอียงบดมีสิดต้นเศรษเต้นจงไปต้นให้เบาตัวสิต้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสาวสาวเอสถือต้องสจ้สองใช่ไหมเธอแล้วนับผิดถ้าถ่าว่ามันเหลือเนาะแต่ว่าเฮานับผิดเนาะท่าว่ามันพอๆแปลว่าคนมันหลักเดี๋ยวไปทางหยาทุกคนหยาบมากๆเลยฝนตกใสอาทิตย์เดี่ยวนี้แหละอันนั้น ไปเบิ้ง่าต้นทุเรียนเขาตายบอกทุกคนโตต้นหมักม่วงน้องสาวนี่คืนได้นี่นะแต่ว่าต้นทุเรียนเพิ่นก็เหลืองๆแบบนี้เนาะเนี่ยตัวนี้ของน้องสาวเบิ้งห้าบักลายๆายเนนี่สิมาถางห้านี่แหละสี่เอาอันจักตัดห้ามาตัดกระยอนมันเป็นยังซี่แหละอาทิตย์เดียวเป็นยังซี่เป็นสวนห้างแบบนี้เลยอืแคต้นไม้ตนือ น้องสาวเพิก่กะซีมาเด็ดอันใบมันออกเนาะเดี๋ยวสันนี่พาไปเบ่งต้นทุเรียนสันนี้สาวโตวของสันนี้เราจะเป็นสามต้นสามต้นนี่โอ้ตัวนี้สามต้นสวยงามทุกคนโบตายนี่เมืม่อนี้ใส่ถุงมือได้นน่ปองกันเมื่อนี้บออันนั้นเลยแบบนี้ทุกคน เด้ต้นทุเรียนเขาถือว่าคืนด้วยทุกคนดีใจด้อันนี้กะออกยอดออกนอแบบนี้ตัวนี้กะสามต้นกะคือเกาเนาะหมากม่วงเขากะงามโอ้ยดีใจด้ทุกคนเอ้ยตัวนี้น่าจะเป็นอกล่องเนี่ยส่วนตัวนั้นเนาะกับทุเรียนสามต้นกันยังอยู่คือเกามันบ่าตายเพราะว่าช่วงได้เป็นช่วงแล้วดูฝนเนาะ ยูเจพุ่นก็ะมีอมักมีอันนี้แหงออกยอดมาประกำงามทุกคนเอ้ยีม่มักมีโดยได้มือส่วนนี้วได้บปะสอนนี้ใส้ถุงมือเด้ได้มักมีประกำงามเม่ถอยอตัวนี้แม่นมากอันมะยงชิดมะยงชิดมักผูงมกขาง เนี่ยต้นทุเรียนแถวนี้เนาะทุกคนอาจจะเห็นเนาะหญ้าเต็มเลยอาทิตย์เดียวเนาะซันนี่กะซีมาถางหยามนมนลกห้าลกบอนทีซีปลูกอันสาลีก่อนเนาะกายนั่นต้นใหญ่ๆต้นอีอย่างฮะซีมาคูดหักมันออกเนาะหน่างอคอหักอยู่นี่ซันนี่ซีเอาอันนั้นมาใส่ก่อนเอาไม้มาใส่เห็นเห็นยอดเมืองนำ้ำเด๋วอ้อันนี้สั่นพด เดี๋ยวฉันนี่ไปโซกไม้องได้ย,ยืนมาทำค่ะเอาไม้มาปักก่อนเพราะว่านยอดมันยังอ่อนอยู่น่ะทุกคนเอาอันนี้มัดแบบนี้มัดพีดซะมัดปสายพี่ก็ได้ตัวนี้มันหนัก งาทุกคนมันก็เลยว่ามันเป็นอย่างซี้นะมันค่อนข้างว่าอ่อนๆแนเน่อู้อันนี้กับมุนบนละเม็ดถอยเอ้ยมัดบบได้เลยมุกี้มันดับขขอแตะอ่าเอออันนี้มัดไว้แบบนี้เอ็สันนี่กับโบได้ไห้ใจปันใดแด้ว่ามันสีคืนร้อยเปอร์เซ็นเนาะมันคืนในส่วงนี้ซื่อๆตัวนี้ต้นมักสีดาเนะเริ่มเหลืองเหลืองเดี๋ยวสันนี่ห่อไว้ตัวนี้ พอหน่วยมันไว้ออกแล้วเด็ยมันก็เริ่มใหญ่ละเริ่มใหญ่ละได้เคยแล้ว,วนี่น้อยกว่าน,นี่ก็ถือว่าจบทุกคนสซนี้สี่เสียหนาล้แบบนี้น้ำน้ำหนองแซน,นี่คือหลาใช้กำมะคารลมกรองขึ้นกรองขึ้นแล้วมีน้ำาหลายมันจะมีป่าขามากับหนองเขากับอเล็กกับอีแม่อีพอ่อกับแม่ห่าวกับสอกแคร์ว้า ดูสินี่สิถางหยาเราได้แบบนี้ปลูกอันสาลีนี่คือให้เมท้อยจับมาเนี่ยเดี๋ยวสียห้เบิงเขาซื้อแบบนี้มาเนาะมาลองเบิงบุคูบาซีได้บอเดมันมีโตสาลีเหลืองเนาะสาลีม่วงแล้วก็สาลีขาวม่วงปนกันตัวนี้เป็นตาตราตะวันต้นกล้าเมเล็ดพันตัวนี้เป็นม่วงกรรม หวานสวีทข่าวมว่วงเนาะเดี๋ยวเขามาจัดการกันเลยทุกคนมาจัดการแต่ดแล้วแว่าได้จัดกานจากเคืออเมทพอยจับถาสานนียมไปปลูกสาลีิย่าต้องมาเห็ดไม้แหลกๆนี่ก่อนแต่ว่าหญ้ายังบบได้ถางเถอเห็ดไม้แหลกๆนี่ปะไป้แล้วจึงไปถางหญ้าเมื่อนี้ป้องกันดีขนาดเดียดเดียดรสัน้น แดดบาได้เลียหน้าทุกคนสมน้ำหน้ามันแนมักเลียหน้าดีขนาดหน้าจนดำเลียหน้าราท่านผิวดำเบิดไป็องค์การอายกับเจ้าเป็นสาวแหลบบ้านนาเป็นสาวแหลบบ้านนาหน้าเขาหลายโพดเนาะอันจั๊กตัดหน้ากะยังบ่ได้ไปอันนั้นเถอยังบ่ได้ไปซื้อโบเวลาไปซื้อเถอแล้วกอันเข้ากันเลยประมาณห่างนี่หน่อยหนึ่ง แต่ว่าที่จริงหันอันเพื่อนเราบ่ทางเรอก็ได้ปลูกเลยไปซันแต่ว่าซันนี้สินถางหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าดินตัวนี้มันกะนั้นอยู่มันกะบ่ได้ถางดอกตันน้อยๆจะซีซันนี้สิลกเอาเพื่อให้มันเบาบางมันห้ามันบางแดดเราก็สีซักปลูกอันต้นสาลีเขาจะปลูกสองอันเมทอยกัสิีปลูกสวยเทปแบบสวนสาลีแบบสวนน้อยัน่ะทุกคนเขากไม่ได้ปลูกปหลายดอก เธอปลูกบริเวณแคมหัวแบบนี้เป็นนั้นเพราะว่าดินนี่เฮาอยู่ที่เหงื่อไสยแล้วมันเป็นนั้นดินผสมกับขีดเทาขนะทุกคนผสมกับขีดเทาผสมกับอันทานทานต้นไม้เฮานิราที่ปลูกง่ายา่หลายว่าไหวและมันมีถางแบบนี้สบายดีทุกคนเราจะมาปลูกแล้นะกเกนาะปลูกก่อน ทิโมนก่อนแบบเอาสีนี้ก่อนเดินเดินเดี๋ยวซันนี่ชินนับเป็ก่อนว่า,าจะแกณฑ์จะมันน่าจะบอกนะเ่าจะแกณฑแต่กบับัวเห็นน่าจะสั่งเป็นแบบว่าน่าจะสั่งเอาเอะไม่่อยจับนี่จัดละกันเอาถุงเฉยๆสิเดี๋ยวซันนี่นับเป็กนก่อนว่ามีจัะแกณฑ สองสี่หกเปดบสอยังเอาใช่คุณไหมส้งสองสามสิบสามสิบมีเจ็ดสิบแกนทุกคนเฮ็ดจุดจงังซีใส่แล้วกันไม่้อยเอาใส่แกนหนึ่ง จะเนี่ยใส่แล้วแล้วก็เหยียบไว้ถางเนี่ยทุกคนมันถางอันนั้นมันต้องใส่จากตัดสันนิษฐานไว้สิเห็นไหมสีเอาใส่ยางล้วเม็ดเดอ้อขุมล้วเม็ดเดอ้อเม็ดนึงละเหยียบโอเคเอาปลูกบนดินง,งามๆนี่แหละทุกคนใส่เนี่ เออใช่ตอนนี้เราก็เลี้ยวแต่นัดยาไหมอย่าลืมเงียบได้ตอนนี้ใส่ใส่อีกก็ได้ห้าลืนนะ เลยต้นไหนอีกต้นนี้ต้นนี้เอาเลยกินๆ <laughs> à, ừ, ờ, ừ. đấy, กินเยอะ เดี๋ยวมาบ้า mhm. ยแบบนี้ครัเปลี่ยนสีนิดหน่อยเอาเอาสีเหลือง ขาบอนี่ีจงฮะไม่พอยไปคักพอมน,นมันมีสองสีไม่พอก็ต้องเอาอัน ผสมกันก็ได้เอ๊ะตกลงนี่ใส่ไหนไม่หรอทีๆสองอันท่าจะเอามาเด้เอใส่ถุงม,มาเด้อแต่ตอนนี้มันออกสีแดงใส่ออือแล้วต้นละหน่วยเด้อเอานี่ไว้ต้นละแกนใส่แกนเดี่ยวก็ได้ต้นนี้ใส่สีขาวต้นนี้ใส่สีม่วงสินะ จะเบี้ยงย้อนเลยทุกคนเลยทอยนะขู่คนได้สองอันก็ได้ทีไงโอเคอเหยียบเขาปลูกน่าจะแบบแบบมันจะเปลี่นฐานงามแบบไหนเพราะว่าเขาเลือกใส่ตะบอลพีบอมีอันหญ้าปลูกนะทุกคนขี้ข้ามทางหญ้า ปลูกไปก่อนปลูกลองทางบางก,ก่อนหาเาทางอย่างดีๆเหาจิงเก็บเป็นแถวใช่เหยียบเอาเอาะต,าตัสีเหลืองคิดน่ปไล้วก่อนใช่ไหมด<อ>เป็นเด็กน้อย5ปีที่ได้งานได้ทุกคน ใส้เี <benim ungs Peterson nói> ้ยงไงานได้เนยัยเนาะเ็บอี่หองก็เป็นให้ก็เป็นเลียงเี้ยถวนี่ได้เป็นแถวยอะได้เป็นแถวงามเยอแถวนี้นะเป็นส่วนของท้สองคนได้ไหอยเป็นต้นซารีของทข้งสองคน ปปูลมันมันหกเป็นการปลูกทีแบบว่าเป็นระบบระเบียบทุกคนเน่นเอาเป็นต้นอันนี้ใส่นะใส่แล้วนน่ก็ใส่ีนอีกไม่พอยูคุณเห็นมันหกโพดกันเลยว่ามาปลูกนาะแจไหมาฮะตัวสีเหลืองใส่เนาะแล้วก็พอแล้ว ขนาดจึงมาปลูกอีก,ก,กโอ๊ย คลิปนี้คลิปปลูกอันมาซาลีเนาะก,ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนด้ทุกคนที่ไปพักพก่อนห้องแล้วนะไ่ก่อยเนาะเดี๋ยวนี้ก็แปดโมงแล้วทุกคนเขามาเบาเป็นยังเดี๋ยวซาซลีสีเฮดลาอันชีขอตัวลาไปก่อนทุกคนเพราะว่าเขามาเขามาแต่เศ้าใน้มื้อนี้ยังไม่ได้กินข่าวเถอะมามาหอดพีเจ็ดโมงเดี๋ยวนี้หันปลูกต้นไม้แล้ว ปลูกต้นสาลีแล้วในแปดโมงเนี่ยนะแปดโมงแล้วคกะส,สีกินข่าวก่อนซี่วนไ่พลอไปกินข่าวก่อนแล้วก็ซีมาถ่ายอีพีต่อไปให้เบิร์กนะว่าเฮาเฮ็ดอยา่องอยางทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะใครที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแ,กแววชร์กด u b s c ไคร e ให้ได้เด้อจริงจงวันนี้เด้อบายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเน,บบๆๆบบะนาะมาเจอกันใหม่ตอนที่นากสาลีเฮาเป็นนวยเนาะเป็นต้นเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายเห็เบิร์กไายบายสวายดีทุกคนมาปลูกอยอยตัวนี้เป็นสาลีเหลืองเนาะเดี๋ยวมาตามก่อนปลูกสาลีเหลืองนี่หลายหลายสาร,รีน้ำผึ้งเนะาะฉันนี่สิเอาไปเห็ดตามสาร,รีขายเนาะเน้นปลูกตัวนี้แหละแต่ว่าตัวสีม่วงหันกะกะมักอยู่กะแซบอยู่แต่ว้าน กระเท้าน้าเนาะกระซิ่ล่องปนอนันน้ำสาลีสีม่วงลองเมืองเนาะเห็ดน้ำสาลีสีม่วงน่าจะแซบ่บมันก็จะเป็นน้ำสาลีที่แปลกใหม่เนะเเาะวนีา่าแอัแกนสาลีตัวนี้มันคือ,อแฮมเมีร มาแล้วทุกคนมันร้อนนะไม่คอยมันรนไม่รอนนะไหไวีไหมวะวาเหลืองขวานสีเหลืองสนะามี่เล็เดกเอาไปเห็ดน้ำสามี่ขายไม่คอยช่วยอีกเรอีเล แคนนี้ตอนนี้เที่ยเก็บเอาไว้เที่ยวส้นุงปลาได้จะได้